Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พรสวรรค์ในการโจมตีวิญญาณ บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พรสวรรค์ในการโจมตีวิญญาณจักรพรรดิคู่หลงกล่าวด้วยความโศกเศร้าหนึ่งในสามสิบหกจักรพรรดิการร่วงหล่นของจักรพรรดิเป่าหลงมีผลกระทบอย่างมากต่อเขาซึ่งหมายความว่าเขาเองก็อาจจะตายได้เช่นกัน เป็นจักรพรรดิเป่าหลงจักรพรรดิอันดับที่ ยี่สิบห้า จาก สามสิบหก จักรพรรดิเขาแข็งแกร่งมากเขามีพรสวรรค์ด้านการป้องกันและด้านพละกำลังระดับความลึกลับ ระดับศักดิ์สิทธิ์หลายคนกล่าวด้วยความตกตะลึงเย่เทียนเองก็ขมวดคิ้วเช่นกันเขารู้ข้อมูลของจักรพรรดิเป่าหลงเล็กน้อย จักรพรรดิเป่าหลงเป็นพ่อมดและเป็นสมาชิกของวิหารเทพทมิฬเขามีพรสวรรค์ด้านความแข็งแกร่งระดับลึกลับและพรสวรรค์ในการป้องกันระดับลึกลับแต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีพรสวรรค์ด้านอาวุธ พรสวรรค์ของเขาจึงไม่สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ได้มากนักทว่าความแข็งแกร่งของเขายังคงน่ากลัวมาก จักรพรรดิที่มีพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับความลึกลับนั้นยากที่จะสังหารได้เนื่องจากพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับความลึกลับสามารถเพิ่มพลังป้องกันได้ถึงหนึ่งร้อยเท่านี่เป็นพลัง ป้องกันที่น่ากลัวมากอาจกล่าวได้ว่าแม้จักรพรรดิเป่าหลงจะถูกกลุ่มจักรพรรดิทั่วไปรุมโจมตีเขาก็ยังต้านทานไหวแต่ตอนนี้จักรพรรดิเป่าหลงที่มีพรสวรรค์ระดับลึกลับถึงสองชนิดกลับถูกสังหารข่าวนี้น่าตกใจมาก จักรพรรดิกูหลงจักรพรรดิเป่าหลงตายยังไงมหาปราชญ์ดาบคลั่งถามอีกครั้งเขาถูกล้อมโดยสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั้งสามตัวเดิมทีจักรพรรดิเป่าหลงนี้สามารถต่อกรกับ พวกมันได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ไม่คาดคิดว่าจะมีสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิที่น่าหวาดกลัวซ่อนอยู่สัตว์อสูรตัวนี้มีพรสวรรค์การโจมตีทางจิตวิญญาณอันน่าหวาดหวั่นพลังของมันเมินเฉยต่อ พรสวรรค์ด้านการป้องกันและทำลายจิตวิญญาณของจักรพรรดิเป่าหลงด้วยการโจมตีไม่กี่กระบวนท่าจักรพรรดิกู่ทรงกล่าวดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวพรสวรรค์การโจมตีวิญญาณเหล่าผู้ฝึกยุทธต่างหน้าถอดสีนี่เป็นพรสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวที่ไม่สนใจพลังโจมตีและพลังป้องกันมีเพียงพลังบ่มเพาะที่แข็งแกร่งหรือมีพรสวรรค์ด้านจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถต้านทานได้ พรสวรรค์การโจมตีทางวิญญาณเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ที่น่ากลัวมันสามารถสังหารฝ่ายตรงข้าม ใดโดยตรงโดยไม่สนใจความสามารถในการต่อสู้ทางกายภาพ จักรพรรดิคู่หลงหากอีกฝ่ายมีพรสวรรค์การโจมตีทางจิตวิญญาณไม่ใช่ว่าจักรพรรดิทั้งสามสิบหกคนไม่มีวิธีป้องกันการโจมตีทางวิญญาณของอีกฝ่ายหรอกหรือ ระดับศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งถามด้วยความตกตะลึงมันไม่ถึงขนาดนั้น จักรพรรดิกู่ทรงอธิบายว่าสัตว์อสูรที่มีพรสวรรค์ประเภทวิญญาณนั้นเป็นเพียงสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั่วไปที่มีพรสวรรค์พิเศษประเภทวิญญาณพลังของมันแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิเป่าหลงดังนั้นวิญญาณของจักรพรรดิเป่าหลงจึงถูกทำลายจากเรื่องนี้ทำให้เราระวังสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวนี้มากตามการคาดเดาของเราตราบใดที่มีพลังบ่มเพาะสูงพอพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งก็จะสามารถต้านทานการโจมตีจากพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณของอีกฝ่ายได้นอกจากนี้จักรพรรดิจันทราซึ่งเป็นหนึ่งในสามสิบจักรพรรดิแห่งนิกายเทพจันทรายังมีสมบัติที่สามารถต้านทานการโจมตีของวิญญาณได้จักรพรรดิเทพจันทราได้เดินทางไปยังรอยแยกมิติ เพื่อค้นหาสัตว์อสูรตัวนั้นแล้วพวกเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อฆ่าสัตว์ร้ายตัวนั้นจักรพรรดิดวงตาซึ่งต่างจากโลหิตของวิหารเทพทมิฬมีพรสวรรค์ด้านเนตรโลหิตเป็นการโจมตีด้วยเนตรชนิดหนึ่ง การโจมตีทางวิญญาณผลที่ได้ไม่ได้รุนแรงเท่าการโจมตีของวิญญาณของสัตว์ร้ายตัวนั้นแต่มันสามารถทำร้ายวิญญาณได้แอและมันน่าจะสามารถต้านทานพรสวรรค์ในการโจมตีของวิญญาณของสัตว์ร้ายตัวนั้นได้ จักรพรรดิจันทราใช่จักรพรรดิจันทราสมบัติของจักรพรรดิจันทราสามารถต้านทานการโจมตีของสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิได้อย่างง่ายดายพรสวรรค์ของจักรพรรดิเนตรโลหิตเองก็น่ากลัวเช่นกันมันแฝงไว้ด้วยคำสาปทางจิตวิญญาณ มันเป็นการโจมตีด้วยพลังจิตมีจักรพรรดิจันทราและจักรพรรดิเนตรโลหิตอยู่ด้วยพอที่จะต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวนั้นได้ น่าเสียดายที่จักรพรรดิเป่าหลงถูกล้อมมิฉะนั้นจักรพรรดิเป่าหลงคงจะไม่ตายง่ายๆ จักรพรรดิเป่าหลงน่าสงสารจริงๆฉันเดาว่าวิหารเทพทมิฬคงโกรธมากเพราะจักรพรรดิมอเป่าหลงเป็นอันดับสามของวิหารเทพทมิฬ เย่เทียนขมวดคิ้วพรสวรรค์ด้านวิญญาณของเขากลับปรากฏขึ้นมาแอและมันยังปรากฏกับสัตว์อสูรระดับจักรพรรดินี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก หากเป็นสัตว์อสูรที่อ่อนแอมีพรสวรรค์ในการโจมตีทางจิตวิญญาณเขาจะสามารถคัดลอกมัน ได้แต่นี่เป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิเขาไม่อาจคัดลอกพรสวรรค์นี้ได้ แม้ว่าพลังการต่อสู้ของเขาจะแข็งแกร่งแต่วิญญาณของเขาอ่อนแอมาก แม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่เปิดพื้นที่สมอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเลื่อนระดับเป็นจักรพรรดิก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีทางวิญญาณของสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิได้ตัวเขานั้นเขาเพิ่งเปิดสมองไปแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากเผชิญหน้ากับการโจมตีทางจิตวิญญาณเขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน ก็ใช่ว่าจะไม่มีหนทางพรสวรรค์การถ่ายโอนวิญญาณระดับสูงของเขาผ่านไปหนึ่งปีแล้วตอนนี้เขาสามารถใช้มันได้อีกครั้ง ถ้าเขายึดร่างของสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์และผ่านรอยแยกไปหาตัวสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวนี้เขาอาจจะสามารถคัดลอกไปยังพรสวรรค์การโจมตีทางจิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามได้แต่วิธี นี้มันอันตรายเกินไปเขาไม่สามารถประมาทได้เหล่าระดับศักดิ์สิทธิ์ต่างพูดคุยกันจักรพรรดิคู่หลงโบกมือและกล่าวว่าทุกคนเงียบก่อนครั้งนี้ไม่เพียงแต่สัตว์อสูรระดับจักรพรรดิที่มีพรสวรรค์ด้านวิญญาณเท่านั้นแต่สัตว์อสูรระดับจักรพรรดิก็ มีจำนวนเพิ่มขึ้นเช่นกันจักรพรรดิหลายคนที่นำโดยจักรพรรดิขวานสงครามได้ออกคำสั่งให้จักรพรรดิมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในรอยแยกมิติส่วนจักรพรรดิที่เหลือก็คอยปกป้องฐานทัพและยอดฝีมือระดับมหาปราชญ์ขึ้นไปทั้งหมดก็ต้องเข้าไปยังบริเวณรอยแยกของมิติเช่นกันคำสั่งนี้จะถูกประกาศภายในไม่กี่วันใครก็ตามที่ไม่ตอบรับจะถูกลงโทษส่วนใครที่หลบหนีจะถูกระดับจักรพรรดิตามล่าฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบพวกคุณต้องเข้าใจว่าหากเราไม่สามารถป้องกันรอยแยกได้ฐานจงไห่ของเราก็อาจตกอยู่ในอันตราย เข้าใจแล้วเหล่าผู้ฝึกยุทธตอบเอาละวันนี้ข้าแค่พูดถึงเรื่องเหล่านี้ฉันยังมีธุระต้องไปจัดการต่อ จักรพรรดิกู่ทรงลุกขึ้นและจากไปส่วนผู้ฝึกยกระดับศักดิ์สิทธิ์ยังคงไม่จากไปพวกเขาพูดคุยกันและแลกเปลี่ยนมัน เย่เทียนไม่ได้จากไปเช่นกันเขาหันไปคุยกับมหาปราชญ์ดาบคลั่งแทน มหาปราชญ์ดาบคลั่งคุณรู้หรือไม่ว่าผมจะหาทักษะดาบที่สูงกว่าทักษะดาบระดับทองได้จากที่ไหน เย่เทียนเอ่ยถามมหาปราชญ์ดาบคลั่งสงสัยมากว่าทำไมเย่เทียนถึงถามเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงถามกลับเย่เทียนคงไม่ใช่ว่าคุณสามารถทำความเข้าใจเจตจำนงแห่งดาบได้ถึงขั้นสมบูรณ์แบบแล้วหรอกนะ ไม่มันเร็วเกินไปผมแค่อยากรู้ว่าทักษะดาบระดับต่อไปที่ต่อจากระดับทองคืออะไรหลังจากผมสามารถทำความเข้าใจเจตจำนงแห่งดาบจนสมบูรณ์แบบแล้วบางทีผมอาจจะต้องหาทักษะ เช่นนี้มาฝึกเย่เทียนเอ่ยตอบเห็นได้ชัดว่ามหาปราชญ์ดาบคลั่งเชื่อคำพูดของเย่เทียนเขาไม่เชื่อว่าเย่เทียนจะสามารถบรรลุเจตจำนงแห่งดาบได้ถึงสิบส่วนตั้งแต่อายุเท่านี้แม้แต่ตัวเขาที่ฝึกฝนมาหลายปียังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์แบบเลย ท่านเย่เทียนมีวิชาดาบที่อยู่เหนือกว่าทักษะดาบระดับทองอยู่จริงๆฉันเคยได้ยินมาว่าจักรพรรดิขวานสงครามมีตำราเล่มหนึ่งอยู่ในมือจักรพรรดิลู่ซือเตาอันดับสามขององค์การจัดอันดับจักรพรรดิเคยขอยืมมันไปแต่เมื่อเขาอ่านมันก็เอ่ยออกมาเพียงประโยคเดียวว่าทักษะดาบเล่มนั้นไม่สามารถฝึกฝนได้จักรพรรดิลู่ซือเตาเป็นหนึ่งในผู้ฝึกฝนทักษะที่น่ากลัวที่สุดของฐานจงไห่ไม่เพียงแต่เขาจะสามารถทำความเข้าใจจิตจำนงแห่งดาบถึงขั้นสมบูรณ์แบบเท่านั้น เขายังฝึกทักษะดาบระดับทองอีกสิบทักษะไม่มีใครเข้าใจทักษะดาบมากไปกว่าเขาแต่เขา กลับไม่สามารถฝึกฝนมันได้แม้ว่าจักรพรรดิลู่ซือเตาจะรู้เนื้อหาของทักษะดาบแต่เขาก็สาบานว่าจะไม่บอกใครใครก็ตามที่ต้องการจะศึกษาทักษะดาบนี้มีเพียงทางเดียวนั่นก็คือขอยืมจากจักรพรรดิขวานสงครามเท่านั้น มหาปราชญ์ดาบคลั่งกล่าวพร้อมถอนหายใจขอมาจะยืมทักษะดาบจากจักรพรรดิขวานได้อย่างไรเย่เทียนแสดงความสนใจออกมาคุณจะเรียนทักษะดาบเล่มนั้นหรือถึงแม้ว่าฉันจะรู้ว่ามันไร้ประโยชน์แต่ฉันก็จะแนะนำคุณราคาของมันสูงมากแม้แต่จักรพรรดิลู่ซือเตายังต้องใช้ตำราทักษะดาบระดับทองถึงสิบเล่มเพื่อ หยิบยืมมันมาจากจักรพรรดิขวานสงครามแม้ว่าจักรพรรดิขวานสงครามจะไม่สามารถฝึกฝนทักษะดาบนี้ได้แต่แน่นอนว่ามันต้องเป็นสิ่งของที่ล้ำค่ามากไม่มีทางที่ผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆจะสามารถหยิบยืมได้มหาปราชญ์ดาบคลั่งส่ายหัวแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะฝึกฝนแม้ว่าเขาจะไม่สามารถฝึกฝนได้ตำราดาบที่ล้ำค่าเช่นนั้นใครกันที่จะไม่อยากรู้อยากเห็น น่าเสียดายที่ราคาของมันสูงเกินไปไม่คุ้มที่จะเสียไม่เช่นนั้นเขาเองก็จะขอยืมมันเช่นกัน งั้นก็ช่างมันเถอะเย่เทียนดูเหมือนจะยอมแพ้แต่ในใจของเขาตัดสินใจที่จะหาวิธีที่จะยืมทักษะดาบนี้จากจักรพรรดิขวานสงคราม